สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม คลิปนี้ก็มาดูต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ ซึ่งเป็นต้นทุเรียน ที่ผมได้ฉีดพ่นเกี่ยวกับ ธาตุรองอาหารเสริมให้ ตอนที่ใบ เป็นสีเหลืองนะครับ ใบเหลืองอ่อน เข้าสีเขียวช้าผมก็เลยมาฉีดพ่นให้ วันนี้ก็มาตามดู ผลก็ปรากฏว่า ยังเข้าช้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังเข้าช้าอยู่เหมือนเดิม ส่วนใบที่สมบูรณ์นะครับ มันก็เป็นปกติ นี่ครับใบปกติเลย มันจะเป็นบางกิ่งนะครับบางกิ่งที่มันเป็นสีแบบนี้นะครับเนี่ยเหมือนกับขาดธาตุอาหารเสริมเนาะ นี่ครับ ยอดก็ยังเข้าสีเขียวช้านะครับ ส่วนมาก ก็โอเคอยู่นะครับส่วนมากโอเคอยู่ วันนี้ผมมีอยู่2เรื่องนะครับเรื่องแรก ผมว่าจะมาตัดกิ่งแขนงผมก็ไม่ได้ตัดสักทีนะครับ วันนี้ก็มาตัด ตัดตอน5 โมงเย็นนี่แหละนะครับตอนนี้5 โมงเย็นนะครับ นึกได้ก็มาตัดนะครับ กิ่งแขนง โอกาสที่ไปแย่งอาหารนะครับแย่งอาหารกิ่งหลัก มันก็มีนะครับ มันก็มี เพราะฉะนั้นผมจะต้องตัดออกเนาะ ตัดออก เดี๋ยว ตรงไหนก่อน เนี่ยออกให้หมดนะครับ ออกให้หมดเลย ที่มัน ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตอนเล็กๆก็ไม่ได้มาตัดสักที มัวแต่ไปทำตรงโน้นตรงนี้นะครับ เอาออกเลย เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นตัวแย่งเหมือนกันเนาะ ทำให้ แต่งกิ่งตอน5 โมงเย็นนี่แหละ นะครับ อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูอาหารเสริมนะครับ ตัดเสร็จแล้ว ประมาณนี้ ให้โปร่งๆเลยตรงนี้นะครับ เนี่ยตัดออก ก็จะมาซ้ำนะครับ อีกหน่อยผมก็จะซ้ำเนาะ หลังจากที่ ตัดแต่งกิ่งเสร็จ ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นลักษณะของคีเลต นะครับคีเลต วันนี้จะไม่เติมแม็กนะครับวันนี้จะไม่เติมแม็ก ก็เป็น นี่ครับเหล็กแมงกานีสสังกะสีทองแดง โบรอนโบลิบดีนัมนะครับ ใส่กับจับใบ ในเรื่องของแมลงก็ไม่มีเนาะ ก็ไม่ปรากฏเห็นนะครับก็ไม่ต้องเติมในส่วนของแมลง เนี่ย ใบนี้ก็สวยดี แต่ใบบางกิ่งเนาะมันจะออกเหลือง เนี่ยข้างล่างก็เริ่มที่จะเข้าสีแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเหลืองนิดหนึ่ง โดยทั่วไปสภาพทั่วไปก็โอเคอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นหมอนทองนะครับ ตอนนี้ก็ใบตกนิดนึงเพราะว่าอากาศเริ่มเย็นเนาะ5 โมงนะครับบ่าย5 โมง ก็จะฉีดเฉพาะต้นนี้นะครับ ฉีดพ่นเฉพาะต้นนี้ นะครับ ต้นอื่นไม่ฉีดเนาะเนี่ยต้นนี้ไม่ได้ฉีดนะครับ เพราะว่า มันเป็นปกติ ดูยอดที่ออกมา ต้นนี้เป็น จัน7เนาะจันทบุรี7ยอดออกมาสวยเลยนะครับ เนี่ยหลังจากที่ผมแต่งกิ่งให้ตัดให้โล่งนะครับตัดให้โล่งให้โปร่งเลย นี่ครับ พอเราตัดโล่งตัดโปร่งเขาก็จะออกแทงยอดออกมานะครับ เนี่ยเป็นยอดดูยอดประธานเนี่ยโน้มลงยอดใหญ่มากนะครับ อีกหน่อยเขาก็จะตรงขึ้นไปเนาะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับพอยอดชุดนี้ออกมา มันก็จะเป็นใบที่เต็มต้นเหมือนเดิมนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับในเรื่องของความสมบูรณ์ นี่ครับออกมาอีกแล้วครับ ชะนีต้นนี้ แป๊บเดียวก็แทงยอดแป๊บเดียวก็แทงยอดนะครับ เนี่ยถ้าทุเรียนต้นที่มีความสมบูรณ์เนาะเขาจะไปไวมากนะครับไปไวมากๆเลย ต้นนี้ ผลของ มันอาจจะเกี่ยวกับใบลำไยแห้งด้วยนะครับผมนำใบลำไยแห้งมาคลุกกับดินหินลูกรังนะครับ ตอนที่ผมขยายโคกนะครับ คลิปเก่าๆนะครับที่ผมทำเอาไว้นะครับตอนที่ขยายโคก มีใบลำไยแห้ง มาผสม นะครับ ต้นนี้มันก็อาจจะเกี่ยวกับความสมบูรณ์ของต้นด้วยนะครับ ที่เขามีความสมบูรณ์ มาทีไรก็มาชมทุกทีนะครับเดินผ่านต้องเดินดูนะครับทุเรียนต้นนี้สมบูรณ์มากๆถึงแม้ว่าจะมีการตัดแต่งกิ่งอยู่เป็นประจำ ใบก็ออกมาอย่างแบบนี้นะครับ ดูนะครับ <laughs> ดูยอด สุดๆนะครับสุดๆมากนี่ครับ ยอดออกมา คลิปนี้ประมาณนี้ครับผม ก็เดินมาชมต้นนี้ด้วยนะครับเห็นว่ามันสวยงาม ชมเพลินๆครับเกี่ยวกับการปลูกทุเรียน ปลูกแล้วสวยก็อยากจะดูนะครับอยากจะดูอยากจะชม หลักๆจริงๆก็มาตัดต้นนั้นนะครับ ตัดกิ่งแขนงต้นนั้นออกแล้วก็จะเติม ธาตุอาหารเสริมเนาะ เติมธาตุอาหารเสริมให้เฉพาะต้นนี้นะครับวันนี้ ตอนที่เติมผมก็ไม่ได้ทำคลิปหรอกนะครับแต่จะ จะมาทำคลิปให้ดูว่า เติมตัวนี้ไปนะครับ เติมตัวนี้ไป ผสมก็ตามอัตราส่วนที่เขาระบุแค่นั้นเองนะครับ อัตราส่วนเท่าไหร่เท่าไหร่ต่อน้ำกี่ลิตรนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ